น้องเกล มือตกอันดับหนึ่ง ล่าสุดอ้อมพิยดาและน้องนาวาก็โดนไปด้วย ถูกยกให้เป็นมือตกอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวของซุปตาชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มน็อตวิสรุตที่ใครเจอก็ต้องหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยก็ว่าได้ล่าสุดค่ะ อ้อมพิยดาก็ได้มีโอกาสเจอกับน้องเกลเป็นครั้งแรก ซึ่งนอกจากหนูน้อยจะคว้าหัวใจป้าอ้อมมาครอบครองได้อย่างง่ายดายแล้ว ทางด้านน้องนาวาก็พลอยตกหลุมรักน้องเกลไปอย่างไม่รู้ตัวเมื่อได้เล่นด้วยกัน งานนี้ทำเอาอ้อมพิยดาถึงกับโพสต์ภาพบรรยากาศของอาการตกหลุมรักที่โดนตกจังๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มาเชียร์น้องลุยตีกลองกับเพื่อนๆ เจอน้องเกล เด็กน้อยน่ารักมากๆ ป้าหลงเลย พี่นาวากับป้าพาเกลเล่นสนุกมาก ขากลับทิ้งตัวไม่ยอมลง ให้ป้าอุ้ม ใจละลายเลย ครั้งหน้านัดเล่นกันนะคะแม่ชม ป้าโดนตกแล้ว ซึ่งต่อมาค่ะ ชมพู่อารยาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจไว้ด้วย โดยอ้อมพิยดาก็ได้เข้ามาตอบกลับทันทีว่า น่ารักมาก